สวัสดีทุกคนครับ วิดีโอนี้เราจะมาแกะห่อ ไม่ใช่การแกะกล่องนะครับ แต่เป็นการแกะการใช้งานครั้งแรกว่า จะเป็นยังไงนะฮะ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นบล็อกหกเหลี่ยม ใช้กับบล็อกลมก็ได้ ใช้กับประแจปอนก็ได้นะครับ หรืออะไรที่มันรองรับนั่นแหละ ก็จะมีคราบน้ำมันเล็กน้อยนะฮะ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้คือคือบล็อกหกเหลี่ยมอย่างที่ได้พูดไปมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะฮะ เดี๋ยวเราจะไล่เลยตั้งแต่อันแรกนะครับ ก็คือขนาด สิบ มิลลิเมตรนะฮะ หรือว่าเบอร์ สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะครับ มันเป็นของยี่ห้อ INGCO นะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ INGCO นี่ตรงนี้ก็จะบอกเลยว่า เป็นสำหรับขนาดสี่หุนนะฮะ หนึ่งทับสอง แล้วก็แถมมากับกล่องของมันนะครับ ที่เป็นรางเช่นนี้สีส้มสดใสงดงาม เอาละผมถ่ายวิดีโอตรงไหมเนี่ยนะฮะ ดูแต่สินค้าไม่ได้ดูว่าเฮ้ยกล้องมันภาพมันอยู่ในเฟรมอะไรหรือเปล่านะฮะ โทษที นี่ เกิดจากที่เห็นตรงนี้แหละนะฮะเดี๋ยวมันเปิดยังไงวะ น่าจะเปิดฝั่งนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า ชิมหายแล้ว เปิดไงวะ เออ เปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน มันล็อกไว้อะนะ แต่ผมว่ามันก็น่าจะเปิดตรงนี้แหละนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแกนใช่ไหมนี่มันเป็นน็อตตรงนี้นะครับ แสดงว่าเป็นบานเปิด แงะออกมาเช่นนี้ก่อนอื่นผมต้องเอาเจ้านี่ออกก่อน มันล็อกไว้อยู่ ดึงได้เลยปะ หรือว่าเราต้อง อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ออกว่ะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยหาแกะทีหลัง ตอนนี้ก็แกะ แกะถุงแกะกล่องให้ดูนะครับ อ่า มันก็เป็น เขาเรียกงานอะไรนะ มันก็แข็งแกร่งกว่าเหล็กอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค อ่ะ แกะเท่านี้แหละ ขอบคุณมากเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ